ลุงกวาดหิมะหน้าบ้านทุกคนดูสิ หิมะเป็นกองเลยนะคะ หิมะหิมะ กวาดให้มันพ้นทางเนาะ เดี๋ยวตอนสิบเอ็ดโมงยิ่งจะตกเยอะนะคะ เนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะแต่สิบเอ็ดโมงจะตก ดูสิเป็นกองเลยนะคะปีนี้เยอะมากนะคะ ปีนี้เยอะมาก ปีที่แล้ว ไม่ขนาดนี้ปีนี้เยอะมากๆเลยนะคะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวมากนะคะ ทำคลิปป้า ทำคลิปลุงสักหน่อยเดี๋ยวป้าโมนาจะออกไปพาไปชมข้างนอกนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาพาไปเนาะ ตอนนี้ดูคลิปลุงไปก่อนนะคะ น่าสงสาร <laughs> เย็นมากเด้อพี่น้อง หิมะเป็นกองกองเลยนะคะ หิมะเป็นกองเลย อากาศติดลบนะคะ วันอาทิตย์เนาะวันหยุดลุงก็เลยไปกวาดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขับรถไปซื้ออาหารนะคะ กวาดก่อนเพราะว่าสิบเอ็ดโมงนี่จะเยอะกว่านี้อีกนะถ้าเราไม่กวาดตอนนี้ก็คือสิบเอ็ดโมงจะลงมาอีกเยอะนะคะ ตอนนี้เพิ่งสิบโมงกว่าๆก็เริ่มโปรยปลายเห็นไหมคะมันโปรยโปรยมองไม่เห็นเนาะเพราะว่ามันขาวมาก เห็นไหมว่าเขามีโปรยโปรยลงมาแล้วอะนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะออกไปดูลุงข้างนอกแต่ต้องใส่ถุงทงถุงเท้าให้เรียบร้อยตอนนี้ป้าโมนายังไม่เรียบร้อยนะคะมัวแต่มาส่องในบ้านนะคะหนาว <coughs> ขออภัยค่ะ อันนั้นคือเฉพาะร่องนะคะร่องทางที่คนจะเดินผ่านนะคะเราทำเฉพาะร่องทางนะคะบนถนนเราไม่ต้องไปทำนะคะ เนาะ บนถนนปล่อยมันเป็นอย่างนั้นนะคะทำเฉพาะร่องทางร่องทางที่เดินนะคะ เป็นร่องทางเดิน แต่บนถนนข้างหน้าลุงน่ะเราไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะพาไปดูเดี๋ยวก่อน สักสามนาทีอันนี้นะคะเพิ่งได้สองนาทีกว่าๆ